ก็คลิปนี้พี่น้อง หลังจากที่เราแต่งหน่อโซ่ แต่งหน่อโซ่ ลบไอ้หน่อโซ่นี่ออก ก็คลิปนี้สิมาทดลองพี่น้องกับโซ่ 3/8 รุ่นกลางพี่น้อง ก็เห็นบ่ ผมลบหน่อออกแล้วเห็นบ่ มันจะต่ำกว่าคมหน่อยนึง เห็นบ่ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยพี่น้อง เนี่ย ดูพี่น้อง เห็นบ่ มันสิต่ำกว่าจักหน่อยนี่ เดี๋ยวมาตัดเบิ่งบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวมาตัดดูว่ามันจะคมเหมือนเทคนิคที่ผมทำไหม เดี๋ยวหาหม่องตั้งกล้องก่อนพี่น้อง อ่ะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันเลย ว่ามันจะจวดๆ ไหม กับไอ้เจ้าไอ้ดราก้อนไฟ 599 พี่น้อง เป็นไงพี่น้อง จวดๆ บ่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ พี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ให้ดูใกล้ๆ โอ้ย จึ๊บ จึ๊บ อ๋อ เป็นไงพี่น้อง โอ้ คือไอ้ บามันซึกแล้วพี่น้องบามันซึกแล้ว แล้ววันนี้พ่อตัดไปเนี่ยมันมีจังหวะฟรีพี่น้อง มันว่าง่ายคือ โซ่มันดิ้นได้นั่นแหละมันจะมีจังหวะฟรี เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตัดนี่เราต้องมีเทคนิคจังหน่อย ใช้ส่วนปลายนี่ โยกไปโยกมาบ้าง หรือไม่ก็งัดลงไปบ้างแม่นบ่บ่แม่นว่าเราสิกดอย่างเดียวมันจะมีจังหวะของมันอยู่พี่น้องการตัดไม้นี่ เราต้องหูจังหวะมันไม่ใช่ว่า สิมาก็สิจวดลงอย่างเดียวคืออันนั้นเนี่ยมัน สำหรับโซ่ใหม่บาใหม่เนี่ยอันนั้นมันเฮ็ดได้พี่น้องแต่อันนี้มันโซ่เก่าบาเก่าพี่น้องเพราะฉะนั้นเราต้องมี เทคนิคมีจังหวะในการตัด ในการเร่งเครื่อง บางครั้งเราก็ใช้ไอ้ปลายบานี่ตัดบางครั้งเราก็มีจังหวะที่งัดลงไปบ้างแมนบอคือมันมีเทคนิคของมันนะพี่น้อง คือ พยายามพี่น้องพยายามเรียนรู้ไปสำหรับมือใหม่ การตัดไม้นี่มันบ่มีตายตัวดอก บางคนนี่อาจจะ ทาบแล้วงัดลงไปบางคนก็ใช้ปลายบาตัดบางคนก็ใช้แถวนี้ตัด มันก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนพี่น้อง อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟังมาเทสหลังจากที่เรา ลบเดือยมันออกน้อยหนึ่งเห็นไหม ลบเดือยมันออกเห็นบ่ เนี่ย เบิ่งพี่น้องก็คมดีพี่น้องคมดีอ่ะโอเคครับผมประมาณนี้